คาถาอาคมมนต์ดำใดๆก็ตามที่ใช้ปิดกั้นปิดบังบดบังแอบซ่อนเหล่าภาคมืดภาคมารกันไว้ไม่ให้ถูกพบเจอหรือถูกกวาดล้างทั้งหลายให้สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดสิ้นนับแต่การบัดนี้เป็นต้นไป สิ่งใดก็ตามที่เหล่าพญามารซาตานภาคมืดภาคมารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดมิจฉานาคาพญานาคฝ่ายดำทั้งหลายหมอผีร่างทรงจอมขมังเวทจอมบงการทั้งหลายได้เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาโคมเวทมนต์หรือพลังมืดในการสะกดการครอบงำควบคุมจิตปิดกั้นจิตปิดกั้นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ปิดกั้นการรับรู้ความเป็นจริงกักขังจิตวิญญาณของผู้โปรดสัตว์เอาไว้เพื่อทำลายผู้โปรดด้วยกันเองหรือเพื่อทำลายกิจในการโปรดสัตว์ร่วมกันเพื่อบิดเบือนควบคุมปั่นจิตปั่นใจใช้อิทธิฤทธิเดชคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์การเติมของในเครื่องประดับในน้ำในอาหารหรือสิ่งต่างๆทั้งหลายใช้เงื่อนไขในจิตในใจในกายในทางสถานการณ์ใช้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ความคิดความชอบใจความน้อยใจความเสียใจความขัดเคืองใจความไม่พอใจใช้ทิฏฐิทัศนะความเห็นความหมายคติอคติแง่มุมทั้งหลายใช้ปมในจิตในใจใช้เล่ห์ลวงคำโกหกหลอกลวงทิฏฐิอคติความลำเอียงมายาการในการสร้างภาพบิดเบือนในนิมิตในความฝันการจูงจิตด้วยฤทธิ์ก็ตามเพื่อปั่นจิตปั่นใจของผู้โปรด ไม่ว่าจะทำในทิพย์ในหยาบการสร้างสถานการณ์หรือยุแยงด้วยการใช้ทิฏฐิความเห็นความหมายให้หลงคล้อยตามจนกลายเป็นความขัดแย้งความปฏิเสธปฏิฆะความเกลียดชังความวิปริตวิปลาสการวิพากษ์วิจัยวิจารณ์การทะเลาะเบาะแว้งกลายเป็นแง่มุมในการคัดง้างกันเองทิ่มแทงเชือดเฉือนกันเองในหมู่เหล่าผู้โปรดหรือครอบครัวของผู้โปรดก็ตามก่อให้เกิดความแตกแยกความพลัดพรากความห่างเหินหมางเมินปฏิเสธต่อคู่ครองต่อครอบครัวต่อทีมโปรดเองก็ตามการใช้มนต์มายาในการสร้างภาพและเสียงและเรื่องราวให้ผู้โปรดหลงไปว่าเป็นผู้วิเศษหรือสร้างเงื่อนไขความจำเป็นอาศัยความเห็นอกเห็นใจความใจอ่อนความสนิทใจความไม่ทันเล่ห์กล ความไม่ระมัดระวังตัวของผู้โปรดหรือความสวยงามของภาพมายาในคำพูด หรือสร้างเงื่อนไขกดดันเพื่อบังคับบงการให้ไปทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมาะไม่ควรและวิปริตผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง การใช้คำพูดโกหกหลอกลวงสร้างเรื่องสร้างราวเพื่อ ล่อลวงให้ไปสนองกิเลสตัณหาอุปาทานสนองปมในใจของผู้โปรดเองทำให้หลงไปในการล่อลวงทำให้เชื่อเป็นจริงเป็นจังในเรื่องราวของหลอกลวงเหล่านั้นจนสับสนปนเปผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง การแทรกซ้อนแทรกแซงต่อภาคส่วนต่างๆเพื่อสร้างกระแสนินทาใส่ร้ายป้ายสีบิดเบือนความเป็นจริงพูดความจริงครึ่งเดียวเพื่อให้ร้ายต่อผู้โปรดทั้งหลายต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงการประมาทปรามาสจับจ้วงล่วงเกินองค์คุณเบื้องสูงองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์สร้างความเข้าใจผิดไปสู่ผู้คนสู่โลกสู่สังคมสู่สังสารวัฏโดยรวมการใช้วัตถุสิ่งของ น้ำอาหารยาเครื่องประดับเสื้อผ้าน้ำหอมเครื่องใช้ต่างๆการสนทนาผ่านมือถือการสื่อสารไร้สายหรือโซเชียลมีเดียเป็นสื่อในการทำกิจส่งผ่านพลังงานมืด คุณไสยมนต์ดำความโกหกหลอกลวงไปสู่เหยื่อออกสู่สังสารวัฏเพื่อดูดพลังชีวิตพลังบารมีหรือเพื่อการโจมตีก็ตามการแอบแฝงเข้ามาอาศัยกับกายกับจิตของผู้โปรดเพื่อดูดพลังชีวิตเพื่อขัดขวางกิจต่างๆเพื่อการหาข่าวหาข้อมูลการดลจิตดลใจเพื่อบงการผู้โปรดให้ดำเนินไปตามแผนที่ตนวางไว้การทำตัวเป็นนกต่อสายสืบส่งข่าวเป็นทอดๆไปสู่ตัวการใหญ่ การล่อลวงให้ผู้โปรดเบี่ยงเบนไปจากพระสัจธรรมด้วยการล่อลวงให้ไหลไปตามกิเลสตัณหาอุปาทานความคิดความเชื่อความเห็นความหมายหรือเงื่อนไขในจิตในใจของตนหรือล่อลวงให้ออกจากวัดวาศาสนาไปในที่สุด การใช้พฤติกรรมใช้วัตถุสิ่งของใช้คำพูดยุแยงใช้สถานการณ์ต่างๆเพื่อเสี้ยมให้เกิดความอิจฉาริษยาการแข่งบารมีกลายเป็นตัณหาความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นในใจของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายการแอบอ้างองค์มหาบารมีในการสร้างความน่าเชื่อถือบนความโกหกหลอกลวงของตนสร้างภาพหลอกลวงผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์โดยมิชอบหรือเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของผู้โปรดเองก็ตาม การจำแลงเป็นองค์มหาบารมีหรือผู้โปรดหรือคนใกล้ชิดของผู้โปรดผ่านญาณผ่านนิมิตผ่านหุ่นเชิดที่มีกายหยาบไม่ว่าจะมาในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเพื่อมาหลอกลวงให้หลงเชื่อในคำโกหกของตนทำให้ไขว้เขวลังเลวกวนสารวนในปัญหาในเป้าหมายในสถานการณ์ต่างๆเพื่อเตะทวงหน่วงรั้งกิจการโปรดสัตว์หรือการช่วยเหลือต่างๆทั้งหลายหรือเพื่อให้ตนเองได้มีเวลาในการฟื้นกำลังก็ตามการซ่องสุมกำลังกองกำลังมืดในวัดวาศาสนาเพื่อสร้างบริวารพรรคพวกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเพื่อชิงความเป็นใหญ่ทางธรรม หรือสร้างอิทธิพลเหนือคนอื่นสร้างความน่าเชื่อถือการใช้คุณไสยมนต์ดำอวิชชาเดรัจฉานวิชาไสยกามยานกามารมณ์การฝังรูปฝังรอยการทำเสน่ห์ตัณหาราคะในการทำของดูดพลังชีวิตผ่านการเสพกามในทิพย์ในภาคทิพย์หรือภาคหยาบก็ตามการกระตุ้นตัณหาราคะ กามารมณ์ต่อภาคส่วนต่างๆเพื่อหวังเอาเป็นบริวารก็ตามหรือดูดพลังชีวิตพลังบารมีหรือลาภสักการะก็ตามหรือก่อให้เกิดความปฏิเสธปฏิฆะอย่างสุดโต่งก็ตามการดึงพลังงานมืดจากเครือข่ายและบริวารของตนเอามาเสริมกำลังให้ตนเองในการทำกิจต่างๆการใช้พลังงานมืดวิบากมารหรือวิบากภูมิต่ำปกคลุมที่อยู่ที่อาศัยของผู้โปรดหรือสถานที่บางแห่งเพื่อสร้างกระแสความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ในการสนองกิเลสตัณหาอุปาทานเพื่อบงการผู้คนทั้งหลายให้เป็นไปตามที่ตนต้องการหรือสร้างความติดขัดข้องคาในความสว่างไสวของผู้โปรดก็ตาม การใช้อิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชดลบันดาลความเจ็บไข้ได้ป่วยให้ผู้โปรดทั้งหลายไม่ว่าจะฉับพลันไม่ว่าจะเฉียบพลันหรือเรื้อรังหรือก่อให้เกิดอุบัติเหตุความเสียหายต่อยานพาหนะ หรือทรัพย์สินของผู้โปรดก่อให้เกิดความติดขัด ข้องคาในกิจการโปรดในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตในกิจการงานในหน้าที่การงานในความเจริญก้าวหน้าทั้งหลายหรือขัดขวางการค้าการขายในรายรับรายได้ทั้งหลายก็ตาม การนำพาให้ผู้โปรดต้องวกวนสารวนกับการหาอยู่หากินหาเงินหาทองหมกมุ่นกับการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตหรือความกังวลหรือปัญหาของตนจนกลายเป็นการขัดขวางความคลี่คลายสว่างไสวในตัวเองละเลยเพิกเฉยเมินเฉยต่อการโปรดสัตว์ การเข้าฝันสร้างนิมิตเพื่อหลอกลวงปั่นหัวผู้อื่นให้วิตกกังวลสับสนต้องหวาดระแวงในคำลวงเหล่านั้นก่อความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันในหมู่ผู้โปรดหรือในครอบครัวของผู้โปรดก็ตามการใช้บริวารหรือตนเองในการเฝ้าระแวดระวังเตือนภัยเป็นต้นทางเป็นนกต่อเป็นสายสืบเพื่อควบคุมผู้โปรดทั้งหลายให้เป็นไปตามที่ตนต้องการ การตอกย้ำทิฏฐิทัศนะอย่างผิดๆตอกย้ำในความเข้าใจผิดตอกย้ำในคำโกหกหลอกลวงที่หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารได้ยุได้ฝังจิตเอาไว้ตอกย้ำปมในใจตอกย้ำความกลัวในจิตในใจของผู้โปรดจนกลายเป็นการปิดกั้นปิดบังตนเองจากการรับรู้ความเป็นจริงอย่างถูกต้องจากการสร้างบารมีร่วมกันจากหน้าที่จากสิ่งดีงามทั้งหลายปิดบังจากความเข้าใจอันดีต่อกันและกันทำให้เกิดความแตกแยกการบาดหมาง หมางเมินบาดหมางไม่ลงรอยต่อกันและกันการทำทุกวิถีทางที่ทำให้บารมีของผู้โปรดต้องตกต่ำลงด้วยการยุแยงชี้นำด้วยการเสี้ยมการให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีการด่าทอบริพาทการประมาทปรามาสต่อองค์คุณทั้งหลายการทดสอบทดลองการท้าทายต่อองค์มหาบารมีจนกลายเป็นกรรมติดตัวผู้โปรด กรรมที่ การเชื่อมโยงบริวารภาคหยาบเข้ามาในวัดเพื่อส่องสุมกำลังเพื่อต่อยอดสร้างพลังงานมืดๆหรือใช้คุณไสยมนต์ดำอวิชชาเดรัจฉานวิชาให้เกิดในวัด เป็นการขัดขวางกิจการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมี การใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้การสะกดเพื่อหลอกลวงเอาทรัพย์สินเงินทองของเหล่าผู้โปรดสัตว์ไปสนองกิเลสตัณหาอุปาทานของบริวารภาคหยาบของตน การทำเสน่ห์ การใช้เล่ห์กลการใช้คำพูดหว่านล้อมการใช้ความใกล้ชิดกับองค์มหาบารมีใช้เครดิตในการแอบอ้างโกหกหลอกลวงเอาทรัพย์สินจากผู้อื่นทั้งหลายหรือล่อลวงเอาไปสะกดเป็นบริวารก็ตามการใช้ ที่ประชุมขององค์มหาบารมีในการดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมี ปล่อยของปล่อยคุณไสยมนต์ดำทำร้ายทำลายกัน สะกดเอาเป็นบริวารการใช้ตบะฌานญาณอย่างไม่เหมาะไม่ควรกับหมู่เหล่าผู้โปรดที่มาร่วมโปรดทั้งหลาย <coughs> การใช้วัดวาศาสนา ในการก่อกรรมมืดๆการใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมกับผู้โปรดทั้งหลายการทำร้ายทำลายการโจมตีกันด้วยสิ่งต่างเหล่านี้การสะกดเอาเป็นบริวารการเสพสุรายาเมาสิ่งเสพติดเสพกามเสพเมถุนการล่วงละเมิดในทุกรูปแบบจนก่อให้เกิดกรรมมืดๆภายในศาสนสถาน การใช้กลอุบายเล่ห์เหลี่ยมทั้งหลายการใช้คำเชิญชวนการจูงจิตสะกดจิตในการสัมผัสในการนวดในการเปิดจักระของผู้โปรดในจุดต่างๆเพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานมืดในการดูดพลังดูดวิญญาณดูดพลังชีวิตดูดหรือทิ้งคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเพื่อเป็นเชื้อในการทำไม่ดีมิร้ายต่อเป้าหมาย ในระยะยาวหรือเพื่อสะกดบงการควบคุมผู้โปรดให้เป็นไปตามที่ตนต้องการ <coughs> การใช้บริวารภาคทิพย์ภาคหยาบหรือสื่อตัวกลางในภาคหยาบ นะมาเติมของเติมคุณไสยใส่ผู้โปรดผ่านทางการให้วัตถุสิ่งของอาหารการกินน้ำดื่มยาการนวดการตัดผมการสะกดจิต การสะกดด้วยจิตด้วยวาจาก็ตามการสัมผัสตัวก็ตามการบังคับให้ขอขมากรรมกับตนหรือใช้วิธีการในการโปรดสัตว์บังหน้าหลอกลวงเพื่อใช้คุณไสยมนต์ดำก็ตามการใช้ทุกวิถีทางในการทำลายทีมผู้โปรด นะการตัดรอนบั่นทอนการแอบแฝงแทรกซึมเข้ามาในจิตในใจของผู้โปรดเพื่อก่อความแตกแยกแตกสามัคคีในทีมโปรดในครอบครัวของผู้โปรดเองก็ตามการรวมกลุ่มบริวารและหุ่นเชิดของตนในการล้อมหน้าล้อมหลังเป้าหมายสร้างกระแสความน่าเชื่อถือให้คล้อยตามในการบงการ ให้ได้ผลเป็นไปตามที่ตนต้องการไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์หรือการกระทำการตัดสินใจก็ตามทีการซ่องสุมกำลังอยู่ภายนอกวัดเพื่อนำพลังงานมืดเข้ามาใช้ในวัด หรือกักขังจองจำดวงจิตของผู้โปรดทั้งหลายให้ห่างจากพระสัจธรรมจากวัดวาศาสนาจากทีมโปรดหรือครอบครัวของผู้โปรดจนกลายเป็นความพลัดพรากก็ตามที การแอบแฝงอยู่เบื้องหลังของความชั่วช้าทั้งหลายการบงการการควบคุมจากสวรรค์ในชั้นของตนของตัวการใหญ่ทั้งหลายการแอบส่องการออกอากาศการสนทนา ในทีมผู้โปรดเพื่อสืบข่าวสืบข้อมูล กรรมทั้งหมดทั้งมวลทั้งที่เอ่ยถึงแล้วก็ดียังไม่เอ่ยถึงก็ดีของหมู่เหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดซาตานหมอผีร่างทรงจอมขมังเวทตลอดจนถึงบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหมดสิ้น ในภาคทิพย์และภาคหยาบขอให้กรรมทั้งหลายเหล่านั้นจงย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับโดยตัวมันเองทั้งหมดทั้งสิ้นให้ทุกๆฝ่ายได้รับผลเป็นวิบากเวทนาอย่างเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัสกลายเป็นความวิปริตวิปลาสความพินาศฉิบหายการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งเข่นฆ่าประหัตประหารซึ่งกันและกันเองต่อหมู่เหล่าภาคมืดภาคมารกลายเป็นความฟั่นเฟือนในจิตในใจกลายเป็นความบีบคั้นกดดันอย่างถึงที่สุด ต่อทุกๆภาคส่วนไม่รู้จบไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำผู้สั่งการให้กระทำหรือส่งจิตมากระทำจากระยะไกลหรือส่งกำลังมาร่วมกระทำ แม้แค่สะใจหัวเราะเยาะเย้ยก็ตามให้วิบากเหล่านั้นกลายเป็นพันธนาการกักขังจองจำตัวมันเองอย่างทุกข์ทรมานแสนสาหัสแผดเผาด้วยไฟนรกอย่างรุนแรงชั่วกัปชั่วกัลป์ต่อทุกๆภาคส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลเทอญส่วนบริวารภาคหยาบทั้งหลายก็ให้ตกต่ำในบารมีติดขัดข้องคาในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการทำธุรกิจการค้าการขายการงานทั้งหลายใช้ชีวิตส่วนในชีวิตส่วนตัวในความสัมพันธ์กับครอบครัวปิดกั้นปิดบังสิ่งดีงามทั้งหลายเพื่อเหมือนที่ทำกับผู้อื่นกลายเป็นความตกต่ำกลายเป็นความแตกแยกกลายเป็นความพลัดพรากกลายเป็นบ้ากลายเป็นความพินาศย่อยยับอับปาง ให้เป็นการตายเฉียบพลันจากอุบัติเหตุจากคุณไสยมนต์ดำของตนจากความเจ็บป่วยในร่างกายตนภายใน 1-2 วัน ต่อทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งมวลไปตลอดกาลเทินและสิ่งใดก็ตามที่นำอธิวสนาบารมีที่ได้จากคุณพระรัตนตรัยทั้งหลาย จากองค์มหาบารมีหรือดูดพลังชีวิตอธิวสนาบารมีนะบารมีจากภาคส่วนต่างไปใช้ในทางที่ผิด แม้แต่กำลังที่ยังหลงเหลืออยู่หากเอามาใช้ในทางที่ผิดก็ให้สิ่งเหล่านั้นสูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดสิ้นนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปตลอดกาลเทิน ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกสนกรรมของเหล่าภาคมืดภาคมารหมอผีร่างทรงจอมขมังเวทจอมบงการทั้งหลายทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโส <coughs> หยาดน้ำหน่อย ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเถิด